สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพามาเรียนกันในเรื่องรำเชิญพระขวัญ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าความเป็นมาของเพลงรำเชิญพระขวัญเป็นอย่างไรบ้าง ประวัติความเป็นมา เพลงรำเชิญพระขวัญ เป็นการแสดงชุดหนึ่งที่ประกอบในละครเรื่องนางเจ้า ซึ่งประพันธ์โดยพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ แต่งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เพลงนี้มีความไพเราะทั้งทำนองเพลงและเนื้อร้องที่มีความหมายรับขวัญหรือเชิญพระขวัญที่อยู่ในตัวมนุษย์ให้กลับคืนสู่ร่างกาย ผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ไทยได้ประดิษฐ์ท่ารำให้กลมกลืนกับบทร้อง โดยให้ผู้แสดงถือแว่นเทียนไล่รำกับทั้งท่าที่มีท่าโบกควันเทียน ซึ่งถือว่าเป็นการนำสิริมงคลไปสู่ผู้นั้น ต่อมาได้นิยมแพร่หลายใช้แสดงประกอบงานมงคลหรืองานรื่นเริงต่างๆ เครื่องแต่งกาย ห่มสไบ นุ่งโจงกระเบน ปล่อยผมยาว ทัดดอกไม้ไปข้างซ้าย เครื่องประดับประกอบไปด้วย หนึ่ง สร้อยคอ สอง สังวาล สาม เข็มขัด สี่ ต่างหู ห้า กำไลข้อมือลายดอกพิกุล หก กำไลข้อเท้าหัวบัว อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดง คือ แว่นเทียน
เพลง รำเชิญพระขวัญ เนื้อร้อง พลตรีหลวงวิจิตรวาทการ ขวัญเจ้าเอย ขวัญเอย มาสู่องค์เอย ขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันเดือนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนีไปไหน ขวัญเจ้าเอย ขวัญเอย ขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล อย่าเที่ยวจนเพลิน อย่าระเหินระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขอเชิญขวัญเจ้า รีบเข้าสู่กาย อย่ารี้หนีหาย เลยพระขวัญเจ้าเอย
สรุปเพลงเชิญพระขวัญ การแสดงรำเชิญพระขวัญ เป็นการแสดงรำเบิกโรง หรือคำอวยพรในโอกาสต่างๆ ซึ่งเวลาแสดงจะแสดงเป็นคู่ ในการเรียนผู้เรียนจะกล้าแสดงออกในท่าที่เหมาะสม และเป็นการสืบสานนาฏศิลป์ไทยให้คงอยู่กับคนไทยตลอดไป
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันเดือนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนีไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล อย่าเที่ยวจนเพลิน อย่าระเหินระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขอเชิญขวัญเจ้า รีบเข้าสู่กายอย่าลีหนีหาย ได้ประขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันเดือนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนี ไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล อย่าเที่ยวจนเพลินอย่าระเหินระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขอเชิญขวัญเจ้า รีบเข้าสู่กายอย่าหลี หายเลยพระขวัญเจ้าเอ๋ย